สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ที่ด้านหลังเป็นพระสังกัจจายน์นะครับ ที่จัดสร้างที่วัดเมืองยะลานะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ในเหรียญเนี่ยไม่ได้ระบุพศไว้ในเหรียญนะครับ แต่ว่าเราดูได้ว่าเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพราะว่าตรงนี้จะเขียนว่าครองราชย์นะครับ ห้าสิบ ปีเนี่ยนะครับ ถ้าครองราชย์ห้าสิบ ปีก็คือปีกาญจนาภิเษกก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เนี่ยนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็นสังกัจจายน์แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงของวัดเมืองยะลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดอยู่ในใบเสมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เขียนว่าวัดช้างให้นะครับ เนี่ยนะครับ เหรียญนี้ก็ได้มาสองเหรียญแต่สภาพก็จะเป็นแบบผิวแบบเหมือนวางไว้บนหิ้งนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มีรอยเทียนหยดนะครับ น่าจะจุดเทียนแล้วก็วางเหรียญไว้ก็หยดหยดหยดใส่เทียนแบบเทียนหยดใส่เหรียญแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนั่งอยู่ในใบเสมาแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพระสังกัจจายน์ประจำของวัดเมืองยะลานะครับ ที่สำคัญก็คือได้รับการปลุกเสกจากท่านอาจารย์นองวัดทรายขาว แล้วก็พ่อท่านชินวัดเมืองยะลา ซึ่งเป็นสหธรรมิกของท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ซึ่งเป็นสายตรงของหลวงพ่อทวดเลยนะครับ นะครับ เหรียญก็ยังด้านหลังเนี่ยก็ยังมีความสวยอยู่นะครับ แต่ด้านหน้าของทั้งสองเหรียญนี้ลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ เหมือนว่าแบบวางอยู่บนหิ้งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราจุดเทียนบูชาพระ แล้วก็น้ำตาเทียนนะครับหยดลงมา แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลซีลเก็บไว้นะครับทำให้เกิดการแบบสนิมเขียวเกาะแล้วก็เนี่ยนะครับเสียหายไปเยอะนะครับ แต่ถ้าได้สวยๆก็น่าเก็บเหมือนกันนะครับ อันนี้เรามาศึกษาเหรียญกันก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แต่การมีสองเหรียญเนี่ยมันก็ดีนะครับ เราจะได้แบบนำมาเทียบจุดต่างๆที่เหมือนกันได้เลยนะครับ อ่า ดูขอบตัดดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูไปด้วยกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ พอเหรียญเราได้มาเป็นคู่เนี่ย ข้อดีก็คือทำให้เรามองเห็นจุดต่างๆที่ในบล็อกเขามีนะครับ แต่อาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ เพราะว่าในการปั๊มสร้างเหรียญเนี่ยอาจจะมีหลายบล็อกนะครับ อ่า แต่ก็บางจุดก็อาจจะคล้ายๆกันได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองลงกล้องดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูโดยรวมก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นใบเสมานะครับ แล้วก็มีอักขระเลขยันต์อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ แล้วด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเขียนว่าหลวงปู่ทวดนะครับ ตรงนี้ก็คือเหยียบน้ำใช่ไหมครับ เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ แล้วก็คำว่าวัดช้างให้นะครับ หลวงปู่ทวดไม่ได้นั่งอยู่บนอะไรเลยนะครับ ก็เป็นรอยลอยองค์อยู่นะครับ นั่งสมาธิอยู่ในใบเสมานะครับ ด้านหลังก็จะมีข้อความเพิ่มมาว่าครองราชย์ห้าสิบปีนะครับ แล้วก็เป็นพระสังกัจจายน์นะครับนั่งแบมือ อยู่บนเข่าซ้ายเข่าขวาแต่ว่านั่งอยู่บนบัวกลีบนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็มีข้อความนะครับ เป็นอักขระเลขยันต์อยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลงกล้องกันดูสักนิดนะครับ ดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ ห่วงหูเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน ลงมาก็จะเป็นเนี่ยนะครับเป็นตารางตารางแล้วมีจุดไข่ปลาอยู่ในตารางที่ไขว้กันเป็น สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับ ก็ลงมาก็จะเป็น หลวงพ่อทวดแบบนี้นะครับ เนี่ยนะเนื่องจากมีปุ่นฝุ่นอะไรปิดอยู่อาจจะส่องลงไปในเส้นเสี้ยนต่างๆได้ไม่ค่อยชัดนะครับถ้าได้เหรียญที่แบบสภาพสวยอาจจะส่องได้ดีกว่านี้นะครับ เนี่ยนะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเขียนว่า หลวงปู่ทวดนะครับ ข้างล่างก็วัดช้างให้นะครับ แล้วก็เหยียบน้ำทะเลจืดเนี่ยนะครับเพื่อน เนี่ยนะ แล้วก็เป็นจุดไข่ปลารอบๆนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีการเจาะห่วงหูเหรียญปิ้นๆอ่า มีร่องรอยของบ่าบ่าเหรียญด้วยเห็นไหมครับอยู่ด้านบนเป็นเส้นคมๆเลยนะ <coughs> แล้วก็เนี่ยนะครับรอยเจาะก็จะคมๆนะครับแล้วก็จะเขียนว่า คลองราชนะครับ นี่ ห้าสิบปีแล้วก็ลงมาเป็นพระสังกัจจายน์นะเม็ดพระศกต่างๆก็ นูนคมสวยงามนะครับ นั่งหลับตาอยู่นะครับ นี่นะครับมีเม็ดหัวนม นะครับแล้วก็มีรูสะดือ แบบนี้นะครับ มือก็แบรับทรัพย์แบบนี้นะครับ ลงมาก็จะเป็นฐานกลีบบัวนะครับแล้วก็มีอักขระนะเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นนะ อะไรสักอย่างนะครับผมก็อ่านภาษา ไม่เก่งด้วยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับเนี่ยนะครับสองเหรียญเนี่ยเขาจะมีจุดที่เหมือนเหมือนกันอยู่หลายจุดเหมือนกันนะ ที่เห็นเห็นเลยผมเมื่อกี้ผมสังเกตก่อนจะถ่ายคลิปนะครับ รู้สึกว่าตรง เนี่ยนะครับเหนือคำว่าปีเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาอยู่ ตรงสระอีนะครับระหว่างสระอีกับตัวขอบนะครับ เนี่ยนะครับจะมีจุดไข่ปลาอยู่บนสระอี เนี่ยครับเห็นเป็นจุดเล็กๆซึ่งต่อไปอาจจะใช้ ในการ สังเกตได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับจุดไข่ปลาอยู่บนสระอี นะ บางทีเราก็อ่า อ่าแล้วก็ตรงมีจุดไข่ปลาอยู่ตรงระหว่างรอเรือกับสระอาแล้วก็ก่อนจะถึงศีรษะขององค์พระนะครับเห็นไหม ก็มีจุดหนึ่งนะเนี่ยมีทั้งสองเหรียญเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นชัดนะครับจุดไข่ปลาตรงระหว่างรอเรือกับสระอาแล้วก็ ก่อนจะถึงศีรษะองค์พระเห็นไหมครับ ผมว่าเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับเนี่ยนะ อ่า แล้วก็เห็นไหมครับ พอเรามีสองเหรียญเทียบนะครับเห็นไหมครับ การเจาะแล้วก็บ่าเหรียญที่เป็นเส้นโค้งเนี่ยฮะ เส้นเนี้ย นะครับ ก็จะมีทั้งสองเหรียญนะ แล้วพอมาถึงขอบตัดนะเพื่อน เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัดฉีกเหมือนกันเห็นไหมครับ มีลักษณะที่คล้ายกันมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ บางทีเวลาเก็บเนี่ยเก็บเป็นเหรียญคู่เนี่ยมันก็ดีนะครับเราก็จะได้แบบมานั่งดูไปพร้อมๆกันทั้งสองเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าอ่าทั้งคู่เนี่ยมีอะไรที่เป็นจุดที่คล้ายกันนะครับทำให้เรามีจุดสังเกตไว้ในใจอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับเพื่อนวันนี้ก็ ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญนี้นะครับสั้นๆนะ ถ้าลองหามาใช้นะครับเป็นวาระมงคลปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ของราชห้าสิบปีของในหลวงรเก้าแล้วก็ได้จารย์นองพระท่านชินเสกด้วยนะครับก็เป็นพระสังกัจจายด้วยก็มีทั้งลาภมีทั้ง ปลอดภัยนิรันตรายอยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ